สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวนะคะ จะออกเดินทางแล้วนะคะ
ราคากำลังลด
กินข้าวกินปลาอิ่มแล้ว
เดี๋ยวนี้ราคามันก็ถูกลงเลยเนาะ
มาหุ่งเฮินเต้า
เออเห็นก็มันลดราคา
บอกเออคนแรกคนแรกน่ะ
เบอร์ใหญ่
แต่ยังส่งข้าวไปนะยังเอามา
เขาจะนั่งตีตัวนอนข้างใน
เขาจะตีตัวนอนหรือยังไง
เออ เดี๋ยวก็มานั่งตรงกลางนี้ อ้าวหมิวก็แบกขาไปด้วย
เอาพับไอ้นี่ลงเลยหมิว โอ้ยทำไมพับขา
ก้นมันลง
เออหมุนลงไป
ก้นมาลงเหมือนก้น
พอละบอก
ได้
แล้ว
ไหนบอกว่าคุณไม่เต็ม
จ้าอยู่กัน
อืม
อันนี้ของใครยับไป เอายับไปสองโตนะ
ไปแล้วเลยมันติด
ยุบไปลูก
ออกก่อน
มันติด
ติดบ่
มันมีช่องตรงนี้
เออ
อ๋อ มันมีบอก
มีกระแตมามามาใส่กระย่าง
ใช่ มันมีบอกอยู่ข้างล่าง
ย่าต้องเอาอันนี้ขึ้นไปตรงนู้นไปเคลียร์ลงมา
มันมีลำโพงอยู่ข้างล่าง
เอาตะกร้าไอ้เสือออกมาก่อน
มา
แรง
มากคนหนึ่งขึ้นรถไม่กระตุกไอ้กูขึ้นเมื่อกี้เขาเขาตัดเล็บไปเนี่ย
ไม่มีความรู้สึกเลยวะ
เอาประตูช่วยกัน
ยวบ
ขึ้นรถกันหมดแล้ว
ไปเดินทาง ปูตกใจหมดเลยแบบปู ไปเราก็ออกเดินทางนะคะ ขึ้นรถแล้วก็ต้องถอดหมวกนะคะตอนนี้
เด้อฟังก่อนเด้อ
ไปหาเพื่อนไอ้เม่นกับผักหวาน
อ๋อ มันมีเม่นกับมีผักหวาน
อ่าอยู่ด้วยกันนี่แหละ แล้วก็อันนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่ว่าไอ้ดำไอ้แดง
เอาเหรอ เปลี่ยนชื่อบอก
ไป กอกไปกอกเนี่ยคือเปลี่ยนชื่อเลยนะ
โอ้ย แต่มันเป็นหมานักล่านะย่านี่นะพอดีเลย
ไม่ดูหน้ามัน
เนาะ
เขาก็จะขึ้นเขาก็จะไปอยู่สวนยาง
ดูเล็บ เออ ไปอยู่สวนยางขึ้นเขา อุ้ยเล็บมันเขาเขาบอกว่า
หมานักล่าเนาะโอ้แล้ว
เฮ้ย
ยูโซ่
ไปอยู่สวนยางไปเฝ้ายางเด้อ
นี่มันจะเป็นหมานักล่าแล้วนี่จะมาขึ้นเขานี่
ไป
หมูตั้งดำแดงเอ้ย
ดำแดง
เขาบอกว่า
อยู่กอกแล้ว
เขาเขาสงสัยว่าจะพาไปไหนอีกเนาะ
ดำแดงดำแดงจะพาไปกอกแล้ว
ต้องลงก็ได้ โอ้ยมันขึ้นเออ
กินยาแก้วินให้มันหรือยัง
ยายแก้วิน ไปเดินทา
อ่า
เอว
อ่าโชคดีจังเลยเสือ
จุดแรกก็เป็นของเสือพาไป
อ่า
เออไม่ต้องจอดตรงขนาดนั้น
จุดแรกนะ
บอกว่าไม่ต้องจอดตรง
ฮัลโหลไม่ต้องจอดตรงเราจะไป
เพราะว่าค่อยเองเองอยู่เนี่ย
อะไร
ค่อยเองเองอยู่นี่
อ๋อ
โอ้ย
ลืม
ค่อยเองเองอยู่นี่พอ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 
พอแล้ว
เออ
เดี๋ยวเขาลงมาแล้วเจ้าจะได้คิวเยอะนะ
มิวให้มัน
จุดแรกนะคะ เสือนะคะ
แต่ทางเลยมันถ่ายไม่ได้
ทำไมจะถ่ายไม่ได้
ถ่ายนอกคูหา
เออ เราอยู่นอกคูหา
บอกเขาย่านพิษนี่แล้ว ถ้ากลัวผิดก็ไม่ต้องถ่ายเลยจบ
เมื่อบอกก็กันถ่ายคือเก่า
เบิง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 พี่เสือมีรายชื่อไหมนี่ผู้ใหญ่บ้านมาดูเลย
นี่
ครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกก็เสือพาไปบอก
ไม่ใช่เออครั้งครั้งแรกที่พี่เสือย้ายมานี่
ที่ย้ายมานี่
บ้านเลขที่
เสือก็ไปดูไปดูเลขที่อืมไปดูบ้านเลขที่
ลำดับที่เท่าไหร่
ลำดับที่เท่าไหร่อ้าวเดินอีกแยะ
อ่าไปดูอีก
ยังไงเดี๋ยวนี้จำไม่ได้หรอนี่ไงเจ้าหน้าที่เขาดูให้
อืม
โอ้ลำดับ
ดูลำดับ อืม ดูลำดับก่อนนะ ไม่เขาต้องเราต้องดูลำดับไปด้วยนะ เขาจะได้หาง่าย
ดูหน้าพี่หมิวมากเลย พี่หมิวลาก่อนนะ พี่หมิว
ไอเนี่ยมันจะให้นะ
พี่หมิวขอหน่อย ขอขนมหน่อย
อ้าวผู้ใดผู้ป้าบอก
มีไหมน่ะ
ได้แล้วไปเข้าไป ได้ลำดับแล้วนะ
ไหนลำดับแล้ว
ไป
ดีเนาะคนไม่เยอะเนาะ
คนไม่เยอะหรอ
อ่า
คน
ว่าจะปลาน่าจะเยอะเนาะเขาขึ้นหน่อย
ไม่เขาทยอยมาได้เขาไม่ได้มาพร้อมกัน
ตอนนี้มันยังเศร้าอยู่
เออแต่บ้านค่อยนะตอนเช้านะเพื่อก็จะไปใส่ก่อนหมู่ได้ไปยืนแถวละเพราะว่าเขาอยากไป
บ้านเฮาบ้านบ้านบ้านเฮานะตอนเช้านะคนหลาย
เออ
สายมากแล้วก็หมด
เออคนหลายเขาจะไปรอดเออเขาจะไปใช้ตอนเช้าเขาหมดเลยนะ
อันนี้นะเขาพาเดเบสเวสก็ยังมาสาย
แมนอันนี้นะเขามีแบบว่าเขามีมารอเดี๋ยวนะ แล้วแต่เพื่อสะดวกเวลาเลิกเขาก็มานะนะมันก็เลยมีอ่าง
ไหนประตูไหน
โอ้ลมเย็นนะเนี่ยลมเย็นนะนี่
เฮ้ย
คิวที่สองก็เป็นปุ๊บ่ะนี่นะคะ เสือก็เสร็จแล้วกำลังออกมา
เสร็จแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าวทำไมต้องไปไอ้นั่นอีกอีกจุดหนึ่งเหรอ
ยัง
ประชามติ
อ๋อ
อีกอันนึง
มันมีสามใบเลยแม่
อ๋อมันมีสามใบบ่ เฮ้ยเขามาขายอะไรขายเห็ดบ่นั่นน่ะ
หนูใครเฮ็ดชื่อหรอ
คิดว่าเห็ดอันนั้น คิดว่าเห็ดอันอะไรนะ คิดว่าเป็นเห็ดอะไร เห็ดผึ้งขมน่ะนะที่เขาบอกว่าเก็บสวนยูคายูคาน่ะ เดี๋ยวถามภาษาก่อนว่าเห็ดยูคาออกอีกหรือเปล่าภาษาน่ะนะเขามีตะกร้าไปเก็บเห็ดมาแล้วน่ะนะ
ได้แก ได้สาวน้อยอ่ะ
จะว่าจะว่าเห็ดหยังจะว่าเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดบุตร
โอ้ยลงแหม มันลงไป
บ้านเฮาไม่ได้แม่นะแบบนี้บ้านเฮาติดอยู่แต่นะ
บ่
ติดอยู่แต่อันกระดาน เขาเอ็ดค่ะ
ครั้งแรก ที่เสือ
มาแล้วลูกเสือมาแล้ว
หยอดทันไหมเนี่ย
ได้เดินทางต่อ
ไม่ทัน
ใบ ใบสีเขียวที่เลือกสสอ่ะมันจะไม่มีชื่อนะ ต้องจำชื่อให้แม่นนะ
อ๋อ
จำเบอร์ให้แม่น
จำเบอร์ให้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แม่ดาก็มาธุระที่บ้านม่วงนะคะ ก็เลยเห็นเขาขายหอมแดงขายกระเทียมนะคะ ก็จะทดลองซื้อไปปลูกลองดูนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหอมแดงหอมแดงใหม่เนาะแต่ว่ากระเทียมนี่มันเป็นกระเทียมเก่าอยู่นะคะ ก็เลยจะลองไปซื้อไปปลูกแปลงที่ว่างอยู่นะคะ แปลงที่มันว่างอยู่ จะเป็นหัวหรือเปล่าเนาะ